สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ วันนี้เราอยู่กันที่ ใบงานที่ 2.4 นะครับ เรื่องโจทย์ปัญหาการคูณการหารเศษส่วนและจำนวนคละนะครับ เป็นไงกันบ้างนะครับ เราผ่านมาแล้ว 3 ใบงานนะครับ โอ้ ก็ถือว่าท้าทายทั้ง 3 ใบงานเลยนะครับนั่นเลยครับ เรื่องเศษส่วนต่างๆนะครับจำนวนคละนะครับ การคูณการหารการบวกการลบนะครับครบเลยนะฮะทั้ง 3 ใบงานนะครับ วันนี้เรามาสังเคราะห์ความรู้กันสักหน่อยนะครับ เรื่องโจทย์ปัญหานะฮะพอเราคูณเป็นแล้วเราหาเศษส่วนเป็นแล้วนะครับบวกลบเศษส่วนเป็นแล้วนะครับลองมาดูสิครับว่าไอ้พวกเศษส่วนพวกนั้นนะครับ ถ้ามันปรับมาอยู่ในชีวิตจริงของเราเนี่ยนะครับ เราจะใช้มันยังไงนะครับ มันเอาไปใช้ยังไงได้บ้างนะครับ ใบงาน 2.4 นะครับมีทั้งหมด4ข้อครับนั่นเลยครับ4ข้อนี้นะครับครูมีโจทย์มาให้นะครับ โจทย์มาให้จากนั้นนักเรียนก็ทำในเศษกระดาษหรือในสมุดของนักเรียนนะครับ แก้โจทย์ปัญหาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตอบเฉพาะคำตอบอย่างเดียวนะครับ ยังไม่ต้องแสดงวิธีทำให้คุณครูนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ นี่นะฮะ มีโจทย์มาให้ นะครับแล้วก็นักเรียนแล้วเธอก็ตอบอย่างเดียวเลยนะครับ อ้าวครูครับ แล้วโจทย์พวกนี้เนี่ย ผมจะรู้เรื่องไหมเนี่ย มันบวกลบคูณหารเป็นยังไง มันเขียนประโยชน์สาระยังไง โอเค ไปดูกันนะครับว่าทำยังไง ฮะอ้าว ครูมีโจทย์มาให้1ตัว โจทย์ให้1โจทย์นะครับข้อนี้ นักเรียนสังเกตชื่อนะฮะ มันจะโอ้โหใกล้ๆกันมากเลยกะวินกะวีกิ่งใช่ไหมครับนะครูก็เลยทำสีมาให้เพื่อจะให้ไม่งงนะครับ เพื่อจะให้นักเรียนไม่งงนะครับอ่ะโอเคมาดูครับ โจทย์ของครูมีอยู่ว่ากวินนะครับกวินมีเชือกยาว3เศษ4ส่วน5เมตร3เมตรหน่อยๆนะครับ3เศษ4ส่วน5เมตร แล้วก็มีเชือกของกวีเนี่ยนะแต่กิ๊กติ๊กเอ้ยกวีนะติ๊กติ๊กแต่กวินนะครับกวินมีเชือกยาว3เศษ4ส่วน5เมตรนะครับ ต่อไปเชือกของกวี เชือกของกวีเนี่ยเขายาวเป็น2เท่าของเชือกกวิน <laughs> ตัวนี้ครับกวินเนี่ยมันมีเชือกเท่านี้3เศษ4ส่วน5เมตรนะครับแต่กวีเนี่ยมียาวกว่ากวินอยู่2เท่าของกวิน ทำไงถึงจะรู้เนี่ยนะครับว่ากวียาวเท่าไหร่นะครับเอาทำนะครับ เอาคำนะครับของเอาทำนะครับของคูณนั่นเองนะโอเคเดี๋ยวค่อยๆไปนะค่อยๆไปนะอ่านโจทย์ให้จบก่อนนะครับ และเชือกของกิ่งนี่คือตัวละครที่3นะครับมี2ตัวละครแล้วนะมีกวินกับกวีไปแล้วมีกิ่งเป็นตัวละครที่3นะครับและเชือกของกิ่ง ยาวเป็น1เศษ1ส่วน5เท่า ของเชือกของกวี กวีครูลืมเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวนะครับ แสดงว่า กิ่งเนี่ยนะครับยาวเป็น1/5ก็ยาวน้อยกว่าเนาะนะครับเชือกของกิ่ง นะครับถามว่าเชือกของกิ่งยาวเท่าไหร่เขาอยากรู้ว่าเชือกของกิ่งยาวเท่าไหร่ดังนั้นนะครับเราโจทย์ที่โจทย์บอกมาเนี่ยนะครับมีอะไรบ้างนะฮะมีเชือกของกวินยาวเท่านี้นะแล้วก็เชือกของกวีเนี่ยยาวเป็น2เท่าของกวินนะฮะแล้วเขาถามว่าเชือกของกิ่งเนี่ยเชือกของกิ่งเนี่ยนะครับยาวแค่เศษ1/5ของกวีเองอยากรู้ว่ากิ่งเนี่ยเชือกยาวเท่าไหร่นะครับโอ้โหงงไหมเนี่ยครับ ค่อยๆวิเคราะห์โจทย์ทีละขั้นตอนนะครับ อย่างแรกวิเคราะห์โจทย์ปัญหาก่อนถ้าได้โจทย์มาปุ๊บค่อยๆวิเคราะห์ค่อยๆวิเคราะห์ แล้วมาเช็คก่อนโจทย์บอกอะไรเราบ้างนะครับต้องเช็คก่อนว่าโจทย์บอกอะไรกันบ้างสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้อย่างแรกคือกวินนะฮะกวินมีเชือกยาว3เศษ4ส่วน5เมตร มีอะไรครับ 2เชือกของกวียาวเป็น2เท่าของกวินโอเคนะโอเคนะ อย่างที่3และเชือกของกิ่งยาวเป็นเศษ1ส่วน5ของเศษ1ส่วน5เชือกของกวี ยาวต่อๆกันไปนะครับโอเค โจทย์บอกเท่านี้แล้วสิ่งที่โจทย์ถามโจทย์ถามอะไรโจทย์ถามว่าเชือกของกิ่งยาวเท่าใด โจทย์เขาอยากรู้เชือกของกิ่งแต่เราจะรู้เชือกของกิ่งได้เนี่ยเราต้องรู้เชือกของกวีก่อนใช่ไหมครับโอเคมา ต่อไปการวางแผนนักเรียนดูครับขั้นตอนที่1นี่ขั้นตอนที่1ไอ้สีฟ้าๆเนี่ยคือเชือกของกวินเชือกของกวินยาวเท่านี้นะนี่ครูเขียนเป็นกราฟเลยนี่ก็ลองเขียนเป็นกราฟในกระดาษนะครับเวลาทำใบงานแล้วคิดไม่ออกค่อยๆเขียนเป็นกราฟในกระดาษนะสีฟ้าตรงนี้เป็นเชือกของกวินกวินยาว3เศษ4ส่วน5เมตรเท่านี้นะ แต่ เชือกของกวี ยาวเป็น2เท่าใช่ไหมครับยาวเป็น2เท่าก็ต้องเป็นแบบนี้ ยาวกว่าครึ่งหนึ่งอะใช่ไหมฮะเชือกของกวียาวเป็น2เท่าใช่ไหมครับยาวกี่เมตรนี่ ต้องทำไงครับก็ต้องเอาเชือกของกวินมาคูณ2ถึงจะรู้ว่าเชือกของกวีเนี่ยยาวกี่เมตรนะครับพอรู้เรื่องของกวีเสร็จแล้ว นะฮะขั้นตอนที่2นี่คือเชือกของกวีพอรู้เรื่องของกวีแล้วนะฮะเชือกของกวีเสร็จแล้วเชือกของกิ่งเนี่ยยาวแค่เศษ1ส่วน5ถ้าเกิดแบ่งเชือกของกวิน กวีขอโทษทีกวีออกเป็น5ส่วนแล้วเนี่ยเชือกของกิ่งยาวแค่ส่วนเดียวเอง นะครับนี่เห็นไหมฮะพอเขียนเป็นรูปภาพแล้วก็ค่อนข้างจะเข้าใจละนะครับคราวนี้ว่าเชือกของใครสั้นสุดครับเนี่ยเชือกใครครับ เป็นเชือกของกิ่งเองสั้นสุดนะครับโอเค มาพอเราเขียนสัญลักษณ์ได้แล้ววิธีการแก้ไขปัญหามี2ขั้นตอนใช่ไหมครับเมื่อกี้นะครับเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อนนะครับประโยคสัญลักษณ์อันดับแรกมันเป็นคูณหมดเนาะนักเรียนเนาะมันมีแต่คำว่าของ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 ใช่ไหมเป็นคูณหมดเลยนะครับอันดับแรกเราต้องรู้เลือกเชือกของกวีก่อนนะฮะเชือกของกวีเนี่ยยาวเป็น2เท่านั่นหมายความว่าก็ต้องเอาไปคูณนะครับดังนั้นครูเอาเลเซอร์ออกมาก่อน เลเซอร์ครู ชึบนะครับเพราะงั้นครูก็ต้องเอา2ไปคูณเชือกของกวิน ใช่ไหมฮะครูถึงจะได้เชือกของกวีอันนี้ในวงเล็บเนี้ยเรากำลังหาเชือกของกวีอยู่นะครับเอามาคูณ2เนาะเพราะมันยาวเป็น2เท่าไงใช่ไหมครับเอาไปคูณ2พอคูณ2เสร็จแล้ว คูณ2เสร็จแล้วเราก็จะรู้แล้วว่ากวีเนี่ยเชือกของเขายาวเท่าไหร่จากนั้นเราก็จะมาหาเชือกของกิ่งนะครับเชือกของกิ่งบอกว่ายาวเป็น 1.5 เท่าของกวีนะครับก็ต้องมาคูณนะครับก็เอา 1.5 เนี่ยมาคูณผลลัพธ์ นะฮะคูณผลลัพธ์ในวงเล็บก็คือเชือกของกวินนั่นเองไม่ยากเห็นไหมครับ ได้แบบนี้แล้ววิธีทำนะขั้นตอนที่1กวินมีเชือก3 เศษ4ส่วน5เมตรนะครับกวียาวเป็น2เท่าของเชือกกวินก็เอามาคูณกันนะครับเชือกของกวียาวนี่คูณ2นะ2เท่าก็คูณ2ปั๊บได้มาแล้วนะครับคูณ2เสร็จปุ๊บไอ้3เศษ4ส่วน5เนี่ยมันเป็นจำนวนคละใช่ไหมครับนะครับจำนวนคละมันเอาไปคูณได้ไหมครับนั่นเลยครับ ไม่ได้นะครับจำนวนคละไปคูณไม่ได้เพราะฉะนั้นครูต้องแปลงเป็นเศษส่วนเกินก่อน วิธีการแปลงจำนวนคละเศษ3เศษ4ส่วน5เป็นส่วนเกินนะครับนักเรียนเอา5ตัวล่างนะตัวส่วนนะครับ5ไปคูณกับจำนวนเต็ม3 5ได้15แล้วก็ไปบวกกับตัวเศษก็คือ4ก็เป็น19เห็นไหมครับได้19นะฮะเป็นเศษส่วนเกิน แบบนี้คูณกันได้ไหมครับนั่นเองครับคูณได้ไหมครับคูณได้นะครับข้างล่าง5คูณ1ก็ได้5นะครับ19คูณ2ก็ได้38นะครับ เศษ38ส่วน5เมตรนะครับนี่คือความยาวเชือกของกวีได้แล้วนะครับ38เศษ38ส่วน5เมตรนะครับเศษ38ส่วน5เมตรนี่คือเชือกความยาวของเชือกกวีนะครับจากนั้นได้ของกวีเสร็จแล้วเขาบอกว่าเชือกของกิ่งเนี่ยยาวเป็น 1.5 เท่าของกวีเราก็เอาไปคูณต่อครับขอโทษทีอันนี้เขาปรับมาเป็นจำนวนคละให้เนาะแต่เราใช้เศษส่วนเกินนั่นแหละไปคูณนะครับ มา ต่อไปขั้นตอนที่2นะครับ แล้วเชือกของกิ่งล่ะโจทย์ถามเชือกของกิ่งใช่ไหมตะกี้เราหาของกวีเสร็จละแต่โจทย์เขาถามเรื่องของกิ่งเชือกของกิ่งเนี่ยนะครับยาวเศษ1ส่วน5ของเชือกกวีนะครับเราก็เอาเชือกของกวีเนี่ยนะครับมาคูณไป นะครับ ตัวล่างมันเท่ากันพอดีเห็นไหมครับนะตัดได้ไหมนักเรียนครับ ตัดได้ไหมครับก็คูณกันคูณเข้าไปนะครับ5คูณ5ได้25นะครับ1คูณ38ก็ได้38นะครับนะได้38ปุ๊บเป็นเศษส่วนเกินใช่ไหมครับเป็นส่วนเกินเศษส่วนเกินนะตอนนี้เราได้ความยาวของเชือกของกิ่งแล้วนะครับแต่เป็นเศษส่วนเกินอยู่เนาะ ก็ปรับให้มันเป็นจำนวนคละซะนะครับปรับให้เป็นจำนวนคละนะครับ35อะไรได้38มีไหมเนี่ย3 5 1 35ใช่ไหมครับเหลือเศษ13นะฮะก็1เศษ13ส่วน25นะครับโอเคตอบเรียบร้อยนะครับเพราะงั้นเชือกของกิ่งก็จะยาว1เศษ13ส่วน25เมตรนั่นเอง โอเคนะครับจบเรียบร้อย นะฮะ <coughs> เป็นไงครับพอยากไหม ไม่ยากเท่าไหร่นะครับมาดูที่เป็นงานของเรานั่นเลยครับมาดูที่เป็นงานของเราอ่ะเดี๋ยวครูจะ ลองคิด ประโยคสัญลักษณ์ให้นะครับว่าเขาจะเป็นยังไงนะครับดูข้อ1ครับนักเรียนครับข้อ1พ่อค้ามีปลาอยู่80กิโลกรัม นะครับวันแรกขายปลาได้เศษ1/2ของปลาที่มีอยู่ นักเรียนเอาเศษ1/2ไปทำอะไรกับของปลาที่มีอยู่ครับทำอะไรครับ คูณนะของปลาที่มีอยู่เสร็จนะวงเล็บแรกเสร็จแล้วนะครับต่อไปครับวันต่อมาขายได้อีกเศษ1/2ของปลาที่เหลือ ปลาที่เหลือคือผลลัพธ์จากเมื่อสักครู่นี้นะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้นะครับประโยชน์สัญลักษณ์ของเขาก็ต้องเป็นวงเล็บเปิด80คูณใช่ไหมฮะคูณเศษ1/2นะครับจากนั้นก็มาคูณกับเศษ1/2อีกในนอกวงเล็บใช่ไหมครับทำ2ขั้นตอนนะครับก็ได้คำตอบตรงนี้ไม่ยากเลยนะครับ หารคูณเศษ2 2ครั้งก็เหมือนการหาร2 2ครั้งนะครับเหลือเท่าไหร่เอ่ยนะฮะตอบแค่คำตอบมานะครับตรงนี้นะครับ คราวนี้มาดูข้อที่2บ้างข้อที่2ทำยังไงเนี่ยนะครับรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีด้านกว้างเท่านี้นะครับ4เศษ1/5เซนติเมตรด้านยาว6เศษ2/3เซนติเมตรนะครับโจทย์เขาถามว่ารูปสี่เหลี่ยมรูปนี้มีพื้นที่เท่าใดนั่นเลยครับมีพื้นที่เท่าใดมันหาพื้นที่สูตรของการหาพื้นที่คืออะไรครับกว้างใช่ไหมฮะ กว้างคูณยาวโอ้ง่ายๆเลยใช่ไหมครับแสดงว่าข้อนี้เอา4เศษ1/5มาคูณกับ6เศษ2/3ใช่ไหมครับจำนวนคละคูณกันได้ไหมเอ่ย คูณได้ไหมครับไม่ได้นักเรียนต้องแปลงชุดตัวเลขนี้ก่อนนะฮะจำนวนคละนี้เป็นเศษส่วนเกินก่อนต้องแปลงตรงนี้เป็นเศษส่วนเกินก่อนนะครับแล้วค่อยเอามาคูณกันแปลงได้ไหมเนี่ยครูขอลองแปลงให้ได้ไหมเนี่ย ฮะ5คูณ4ได้เท่าไหร่ครับ5 4 20บวก1เป็น21 21ส่วน5นะอันนี้นะครับ อันนี้ล่ะ3 3 6 18 18บวก2เป็น20 20ส่วน3นี่เห็นไหมครับเอามาคูณกันนะครับคูณกันก็คูณได้เลยนะครับตัดกันได้เลยถ้าตัดได้ก็ตัดตัดไม่ได้ก็คูณกันเลยนะครับโอเคนั่นคือข้อ2นะครับไม่ยาก ข้อ3แม่มีน้ำตาลทรายอยู่1เศษ1ส่วน5นะครับกิโลกรัมย่ามีน้ำตาลทรายเป็น2เท่าของอีกแล้วนะฮะเป็นของแม่แสดงว่าต้องเอาทำอะไรครับ ต้องเอา2ทำอะไรเอา2ไปของเอา2ไปคูณ1เศษ1ส่วน5นะครับคูณเสร็จแล้วคราวนี้ถามว่าอะไรต่อ ถ้าแม่และย่านำน้ำตาลทรายมารวมกันจะมีน้ำตาลเป็น2ตอนเนาะอันแรกเนี่ยนักเรียนรู้แล้วว่าแม่มีเท่านี้นะเศษ1เศษ1ส่วน5แต่ของย่าเนี่ยนักเรียนยังไม่รู้ใช่ไหมครับนักเรียนต้องเอาไปคูณกันก่อนเพราะฉะนั้นนะครับประโยชน์สัญลักษณ์ก็จะได้แบบนี้ครับในวงเล็บนะฮะ1เศษ1ส่วน5คูณกับ2นะครับคูณกับ2เสร็จแล้วค่อยเอาออกมาคูณกับ1เศษ1ส่วน5อีกทีหนึ่งนะครับเนาะนักเรียนต้องหาน้ำตาลของย่าก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเอาน้ำตาลของย่าเนี่ยกับของแม่มารวมกันนะครับถึงได้คำตอบเนาะไม่ยากมีวงเล็บนะครับข้อนี้มีวงเล็บข้อนี้ไม่มีวงเล็บเนาะข้อ1มีวงเล็บนะครับโอเค ส่วนข้อสุดท้ายนะครับข้อที่4นะฮะ ปุ๊กมีน้ำตาล4เศษ2ส่วน5กิโลกรัมแบ่งใส่ถุงถุงละ แบ่งใส่ถุงถุงละแบ่งออกไปเท่าๆกันอย่างนี้ใช้อะไรครับ ใช้หารนะหารนะครับถุงละ เศษ2ส่วน10กิโลกรัมปุ๊กจะแบ่งน้ำตาลได้กี่ถุงอันนี้หารง่ายๆครับนักเรียนก็แค่ปรับตรงนี้นะฮะเศษส่วนจำนวนคละตรงนี้เป็นเศษส่วนเกินนะครับก็เอา5คูณ4เท่าไหร่ฮะ5 4 20แล้วก็บวกกับ2เป็นเท่าไหร่ครับเป็น22ส่วน5นะ22ส่วน5ก็เอาไปหารตัวนี้หารกันได้ไหมเนี่ย5กับ10ตัวส่วนไม่เท่ากันไม่ได้นะครับงั้นต้องปรับก่อนนะ ปรับตัวส่วนเท่ากันก่อนนะครับปรับตัวส่วนเท่ากันแล้วก็ค่อยหารข้อ4นะฮะโอเคนะครับใบงานที่ 2.4 ก็มีเท่านี้นะครับง่ายๆนักเรียนลองทำในสมุดนะครับลองทำในสมุดก่อนให้ได้คำตอบที่ชัดเจนที่ถูกต้องก่อนแล้วเอาคำตอบมาตอบใส่ในช่องนี้ให้คุณครูนะครับโอเคถ้าไม่เข้าใจไลน์ถามคุณครูได้นะครับวันนี้เอาไว้ที่นี้ก่อนนะฮะสวัสดีครับ